ใครว่าแก่แล้วไม่ควรจะหมกมุ่นเรื่องเซ็กส์ จริงๆแล้วเป็นยังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับ Dr. Kris นะครับ เป็นนักเพศวิทยาคลินิกนะครับ ผมก็ส่งเสริมให้ทุกเพศทุกวัยนะครับ มีเซ็กส์กันอย่างปกตินะครับ เพราะการมีเซ็กส์ก็ส่งผลให้เห็นถึงว่าสุขภาพกายและใจยังแข็งแรงอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะแก่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะมีพสพได้นะครับ แต่จะเป็นแบบไหนนะครับ เรามาดูกัน จริงๆแล้วเนี่ย เอส ไอ หรือ Sexual Intercourse นะครับ ก็คือการมีพสพแบบสอดใส่นะครับ แต่เวลาอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แรงก็ตก กำลังวังชาก็ตกนะครับ เช่นฝ่ายชายเนี่ยอาจจะเด้าๆอยู่ก็ไม่ไหวขึ้นมานะครับ เกิดปัญหาการหอบเหนื่อยนะครับ หัวใจกับปอดทำงานหนักนะครับ หรือว่ากล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อขาเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับ มีปัญหาเส้นเลือด หลอดเลือดการแข็งตัวก็ไม่ค่อยดีนะครับ ฝ่ายหญิงนะครับที่เป็นฝ่ายรับฮอร์โมนตก อ่า แล้วก็ช่องคลอดก็แห้งนะครับ มีเพศสัมพันธ์แล้วก็อาจจะเจ็บได้ เราช่วยได้นะครับ ทำยังไงรู้ไหมครับ ก็หนึ่งเลยก็อาจจะเป็นการ มีพสพแบบภายนอกนะครับ การที่ได้กอดจูบลูบคำต่างๆนะครับ การได้ใช้มือใช้ลิ้นใช้ปากต่างๆนะครับ ในการมีพสพนะครับ หาจุดที่รู้สึก ดีรู้สึกเสียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวนม เนินหัวหนาวนะครับ บริเวณอวัยวะเพศหรือคริสนะครับ หรือหัวนะครับขององคชาตเนี่ยก็ช่วยให้มีความสุขเสียวเสร็จนะครับ สุขสมหวังได้เหมือนกันนะครับ และแถมการกอดกันนะครับ ก็ยังเป็นการเพิ่มฮอร์โมนออกซิโตซินด้วยครับ ในการที่จะ สร้างความสัมพันธ์นะครับ ให้ดีให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งยังเป็นการสื่อสารแบบอวัจนภาษานะครับ ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยดีขึ้นนะครับ เวลามีปัญหาสุขภาพเรื่องใดก็สามารถที่จะสังเกตเห็นได้ก่อนนะครับ ไม่ว่าถ้าเกิดเป็นปัญหาเรื่องโรคเบาหวานความดันนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องการแข็งตัวความรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ หรือสภาวะจิตใจที่เครียดที่ห่อเหี่ยวก็แข็งตัวหรือว่า ไม่ค่อยอยากจะมีเพศสัมพันธ์เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ ยังคงมีพสพได้อยู่นะครับ แม้แต่อายุเยอะไป แล้วก็ตามนะครับ ก็ยังต้องดูแลสุขภาพนะครับ ให้ฟิตปังนะครับ ดูแลหุ่นดูแลรูปร่างให้ดีนะครับ ถึงจะประกอบกิจได้ เห็นความสำคัญแล้วหรือยังครับ ดังนั้นเนี่ยการมีพสพนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่หมกมุ่นนะครับ ถึงแม้ว่าจะแก่ตัวไปแล้ว ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ปีก็ยังมีได้ครับ ยังเตะปี๊บดัง แต่ว่าขอให้ อ่า การมีพสพแบบนั้นก็เหมือนการออกกำลังกายแหละนะครับ ก็ควรจะเบาๆ เพลาๆนะครับ ให้เหมาะสมกับช่วงวัยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็สามารถมาปรึกษาผมได้ที่คลินิกสุขภาพเพศ Suratthani Dr. Kris Clinic ได้เลยครับ